และก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ TK Teen แล้วนะครับ ตลอดเดือนมีนาคมทาง TK Park ได้จัดกิจกรรม Climate Change เป็นกิจกรรมดีๆ ที่ให้วัยทีนอย่างพวกเราได้ร่วมกันปกป้องโลกใบนี้ให้สวยงามและก็น่าอยู่ต่อไปด้วยนะครับ แต่จะเป็นกิจกรรมอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าครับ
TK Teen มาแล้วค่ะ
ผลกระทบอีกอย่างหนึ่งของภาวะโลกร้อนนั่นก็คือปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาว จะส่งผลกระทบยังไงกับโลกเรา เดี๋ยวเราไปถามผู้ทรงคุณวุฒิของเรากันก่อนเลยดีกว่าครับ
คือปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาวเนี่ยก็คือเกิดเนื่องจากว่าสภาพแวดล้อมของ ทะเลเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะฮะคือการที่อุณหภูมิของน้ำทะเลสูงขึ้นเนี่ยนะฮะปะการังเนี่ยมีการตอบสนองโดยการขับเอาพวกสาหร่ายจากตัวออกไปทำให้เหมือนกับว่าเม็ดสีที่มันเคยมีอยู่ในตัวปะการังเนี่ยมันก็หมดไปด้วยปะการังเกิดการฟอกขาวขึ้นมา มันก็จะทำให้แนวปะการังเนี่ยตาย อาจจะมีผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ ที่อาศัยแนวปะการังเนี่ยมาหากินหรือเป็นที่อยู่ด้วย มันก็อาจจะเป็นตัวที่จะสูญเสียตัวที่จะควบคุมสมดุลของพวกคาร์บอนไดออกไซด์ไปด้วยนะครับ
และกิจกรรมต่อมานะครับนั่นก็คือประดิษฐ์เครื่องวัดลมครับ เขียวเหลืองแดงเลยเขียวเหลืองแดงเลย เสร็จแล้วครับเครื่องวัดลมอย่างง่ายทดลองลมจริงๆเลยโอ้โห หมุนแรงกว่าใครเพื่อนเลยครับเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างนะครับกับกิจกรรมในสัปดาห์ที่ผ่านมาถูกใจเพื่อนๆกันมากเลยใช่ไหมล่ะครับและในสัปดาห์นี้ทาง TK Park เขาก็มีกิจกรรมดีๆอย่างกิจกรรมรู้จักพิษภัยใต้ทะเลอันเนื่องมาจากสภาพอากาศที่แปรปรวนนั่นเองนะครับไปรู้จักกับแพลงก์ตอนและเหล่าสัตว์ทะเลมีพิษต่างๆมากมายพร้อมทั้งเปิดโอกาสให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยได้ร่วมสนุกกับฐานกิจกรรมสร้างกระดาษเป็นสัตว์ทะเลด้วยนะครับชาว TK Teen ทุกคนห้ามพลาดเลยนะครับเพราะกิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึงเวลา 15 นาฬิกาเท่านั้นครับ
หมดเวลาของรายการ TK Teen Teen Life Teen Style กันแล้วนะคะ แต่สัปดาห์หน้าเรายังคงมีเรื่องราวดีๆ กลับมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ เพราะวัยทีนเป็นวัยที่มีความคิดสร้างสรรค์จินตนาการและแรงบันดาลใจซุกซ่อนเอาไว้อยู่มากมายเลยล่ะค่ะ และถ้าเกิดเราได้ลองหยิบมันขึ้นมาใช้ดูนะคะ ก็จะทำให้ได้ค้นพบกับความต้องการที่แท้จริง เมื่อถึงตอนนั้นแล้วอย่าลืมแบ่งปันความฝัน แบ่งปันเรื่องราวและสิ่งดีๆ เอามาแลกเปลี่ยนกันนะคะ เหมือนกับรายการ TK Teen Teen Life Teen Style ยังไงล่ะคะ วันนี้โบลิ่งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ